วันนี้ปามาดูกวางตี้สายเลือดใหม่นะครับ เป๋นก๋านผสมขึ้นมาแหมจั้นนึ่งนะครับ มาดูครับว่าเป๋นก๋านผสมอย่างใดนะครับ หื้อชมกั๋นนะครับ เดี๋ยวผมเอากล้องขึ้นข้างบนหน่อยนะครับเนาะ กล้องขึ้นข้างบนหน่อย จะได้หันที เอาละครับ หันละ นะครับ มาดูตั๋วนี้กั๋นนะครับ มาดูความเป๋นไปเป๋นมาของมันกั๋นนะครับ ตั๋วนี้นะครับ ตั๋วนี้ผมพยายามทำหื้อมันเป๋นกวางไทยตี้สุดนะครับ แล้วก็ได้ละ นะครับ มาดูว่าเป๋นอย่างใดนะครับ ตั๋วนี้นะครับ บ่ใจ้กวางไทยนะครับ แต่เป๋นลูกผสมข้ามไปข้ามมานะครับ ของกวางไทยกับกวางอินโดนะครับ เป๋นคอกตี้สองนะครับ เป๋นคอกตี้สองนะครับ สังเกตดูนะครับ สีมันจะเลื่อมจะเงานะครับ หันก่อครับ มันจะเลื่อมหมับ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  มันจะเงาหมดเลยนะครับ ตั๋วจะเงาหมดเลย เนี่ยครับ มันบ่ใจ้กวางไทย กวางไทยมันจะบ่เงาอี้นะครับ ก็ดูแข้งดูขาครับ เงาหมดเลย ข้อขานะครับ ขานี่มันเป๋นขาของอินโดนะครับ ดูขาข้างหลังนะครับ จะให้ดูตรงไหนดี เนี่ย ขามันเป๋นขาของอินโดครับ มันจะยาวนะครับ จะยาวจะใหญ่นะครับ ก็ขาหลังกับขากลางนะ มันจะแตกต่างกั๋น มันก็ครับ เนี่ย ขาหลังกับขากลางมันจะเหมือนกั๋นเลย นี่นะครับ ปกติแล้วเนี่ย กวางไทยเนี่ย ขาหลังมันจะน้อยนะครับ ขาหน้าใหญ่ รองลงมาขากลางก็ขาหลังจะน้อยนะครับ แต่นี่มันขาสามขาเนี่ย จะแตกต่างกั๋นนะ ขาหน้าจะใหญ่เหลือน้อย แต่ขากลางกับขาหลังเนี่ย จะเหมือนกั๋นเลย ผมให้ดูตรงนี้ นะครับ เนี่ย เราดูความเงาครับ จะเลื่อมหมับหมดเลย ตั๋วมันจะเลื่อมหมดเลย อันนี้มาฮ้องว่า อันนี้บ่ใจ้ไทยร้อยเนี่ย <coughs> แต่พอบ่ออกนะครับ ดูบ่ออก ถ้าคนบ่ฮู้ดูบ่ออกนะครับ ดูได้ก็เป๋นกวางไทยนะ ดูทรงเป๋นกวางไทยหมดหันก่อ ดูก็เป๋นกวางไทยครับ ดูตังหน้าตังหลังครับ หันก่อ ดูอย่างใดก็เป๋นกวางไทยครับ แต่บ่ใจ้กวางไทยนะครับ ประวัติของมันนะครับ ป้อของมันนะครับ ป้อของตั๋วเนี่ย เป๋นลูกเสี้ยวนะครับ ป้อเป๋นลูกเสี้ยว ป้อบ่ใจ้ลูก 75 นะ เข้าใจ๋กำว่าลูกเสี้ยวก่อน ป้อไทย 100 เอาป้อไทย 100 ผสมกับแม่อินโด 100 ลูกออกมาเป๋นลูก 50 นะครับเนาะ แล้วก็เอาลูก 50 เนี่ย ผสมกับไทย 100 แหมกำ ออกมาเป๋น 75 นะครับ แล้วเอา 75 เนี่ย ผสมกับไทยแหมกำ ออกมาเป๋นเสี้ยว คือป้อของตั๋วนี้เป๋นเสี้ยว นะครับ ป้อของนี่คือเสี้ยว ป้อของไอ้ตั๋วเนี้ยเป๋นกวางเสี้ยว แม่ของไอ้ตั๋วนี้คือ ป้อเป๋นไทย 100 แล้วก็แม่เป๋นอินโด 100 ลูกออกมาเป๋น 50 เนี่ย แม่ของตั๋วนี้เป๋นลูก 50 นะครับ แม่เป๋นลูก 50 ป้อเป๋นเสี้ยว ลูกออกมาก็เลยเป๋นตั๋วนี้นะครับ ดูบ่ฮู้เรื่องนะครับ ดูบ่ฮู้เรื่องเลย ดูบ่ออกนะครับ ว่าเป๋นทรงเป๋นกวางไทย บ่ติดอินโดนะครับ เป๋นไทยหมดเลย บ่ติดอินโด แต่ว่าความเร็ว ความแฮงเนี่ย อินโดต้องลุ้นกั๋นครับ แต่ว่าน่าจะบ่พลาด นะ นี่เป๋นคอกสอง นี่ก็ทำได้ละ ทำได้ละ แต่ต้องรอดู แต่ออกบ่นักนะครับ ตั๋วนี้ออกมาบ่นัก หื้อดูกั๋น ออกมาบ่นัก ตั๋วผู้ได้บ่นัก แต่ตั๋วเมียได้ ได้ตั๋วเมีย อ่ะ นะครับ อันนี้เป๋นฮ้องว่าเป๋นคอก เป๋นคอกเมีย บ่ฮู้ว่าสายเลือดจะฮ้องว่ามันหยังนะครับ แต่ว่ามันเป๋น เนี่ย มันสูนกั๋นไปสูนกั๋นมานะครับ เฮาบ่ฮู้ว่าเป๋นจั่งใด แต่ทรงของมันเป๋นทรงไทยหมด แต่ว่ามันจะมีหน้าของอินโด แข้งขาของอินโด แต่ทรงเป๋นไทยหมดเลย ดูบ่ออกครับ ดูบ่ออกครับ ดูในก็บ่ออกครับ ดูในก็ไทยครับ แต่ดูความเหลื่อมของมันครับ หันก่อ มันจะเหลื่อมครับ ปีกมันจะเป๋นเหมือนแมงทับเลยครับ ปีกมันจะเหลื่อม เขาเหลื่อม แข้งขาเหลื่อม ต๊องก็เหลื่อมนะครับ ดูต๊องดูหยังจะเหลื่อมหมดเลย เนี่ยฮะ มันจะเหลื่อม แข้งขามันจะเหลื่อม มันจะเงา มันจะเหลื่อม มันจะบ่เหมือนกวางไทย จะหื้อฮู้เลยว่าเนี่ยบ่ใจ้กวางไทยเน่อ นะครับเนาะ เนี่ยมันเป๋นลูกอย่างว่าบ่ฮู้ มีสายเลือดของนี่ อินโดตวย มีไทยตวย แต่ว่าถือว่าไทยติดน้อยมาก ไทยติดน้อยมากนะครับ แต่ว่าทรงเป๋นไทยหมดเลย เนี่ยทำได้ละ เดี๋ยวต้องมาลุ้นลงสนามกั๋นครับ แต่น่าจะบ่พลาดครับ น่าจะบ่พลาด อันนี้เอามาหื้อดูเป๋นวิทยาทานกั๋น เกี่ยวกับก๋านทำกวางลูกผสมครับ อันนี้ก็ผสมออกมาถือว่า สำหรับผมถือว่าโอเคละเนาะ เร็วแน่นอน แรงแน่นอน แต่ว่ามาดูความอดของกำแน่ เพราะว่าแต่ว่าไอ้ตี้มันมีไทยอยู่ในนี้ตวย ก็ต้องดูความอด น่าจะบ่พลาดตรงนี้ อ่ะ ไอ้ตั๋วนี้อย่างไรเดี๋ยวเฮามาว่ากั๋นแหมกำก่อน แต่ตั๋วนี้ผมขอดูผลงานมันก่อนเนาะ ดูผลงานมันก่อน แต่ว่ามันมี มีชุดน้องชุดหยังมาแถม มันมีอยู่ ตั๋วแม่มี น้องมันมี แต่ว่าไอ้ตั๋วเนี้ย เดี๋ยวเฮามารอดูก่อน รอดูตั๋วแรกก่อนว่ามันจะออกมาไปในทิศทางใด ดีหรือบ่ดีอย่างใดเนาะ เพราะมันก่ำลังขึ้น อาจจะสำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเนาะ สามารถค้นหาช่องของผมได้นะครับ ช่องนี้นะครับ ชื่อว่าช่องทองเบิ่มกวางเพาะนะครับ สามารถค้นหาในยูทูบได้นะครับ ค้นหาในยูทูบพิมพ์ว่าทองเบิ่มกวางเพาะนะครับ แล้วก็เข้าไปติดตามช่องผมนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตสถานการณ์กวางครับ จะเอามาขายกวาง ว่าการพัฒนากวางเป๋นยังไงแล้ว ไปถึงไหนแล้วนะครับเนาะ เอามาหื้อชมกั๋นนะ การขายกวาง การพัฒนากวาง อะหยังหลายอย่างครับ เกี่ยวกับความฮู้เกี่ยวกับกวางชนนะครับเนาะ จะใดก็ฝากกดติดตามช่องทองเบิ่มกวางเพาะด้วยเนอะ นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวพูกผมลงคลิปใหม่ เพราะวันนี้ผมไปทำธุระมาเนาะ บ่มีเวลานัก มาบ่ค่ำละ ลงคลิปตั๋วอี้ก่อน เดี๋ยววันพูกจะมาขายกวาง ฝากกดติดตาม กดถูกใจด้วยเนอะ สวัสดีครับ